บ้าน
เขาบอกภาษาลาวบ่ บ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเป็น
ที่เดินเดินกี่ละคนกี่ให้กี่กี่เดิน
เพิ่นให้บ่
ก็กี่กี่
ไผให้
กี่คนกี่คน ให้ให้ ให้ให้อ้ออ้อจนคนให้ คน
โอ้ยเว้าบ่เข้าใจพี่น้องอย่าทักประตูเพิ่น มัดนอนน้อยเนาะ เอา อ่าสองล้านห้าพี่น้องเลย หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า บุรุษบุรุยเนาะ เอาพี่น้องเนาะเปิดคลิปเปิดภาพออกมา ในช่วง อ่าสวยๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะทางบ่าวบุญสาละวันมาเบิ่ง หน้าเวียกหน้างาน เนาะ ที่ทาง อาอ้ายชาลีเชงเนาะได้มอบหมายหรือว่าให้ทางบุญเป็นสะพานบุญให้สร้างเฮือนสร้างศาล ให้กับครอบครัวน้องนางน้อยเนาะที่มีพ่อพิการขาแม่พิการตาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ทางบุญมาเบิ่งการปับหน้าดินเนาะ อ่าเพื่อจะ ตั้งเสาเฮือน เนาะปลุกสร้างให้กับครอบครัวน้องเพิ่นเนาะ อ่าเป็นขั้นตอนปับหน้าดินเด้อตอนนี้พี่น้องเด้อ อ่า เพิ่น ปรับมาตั้งแต่เทิงพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเทิงมันโนน เป็นเป็นโพนสองโพนเนาะก็เลยอยากให้เพิ่น กวดมาแต่ดินดินตอนนั้นเนาะมาขึ้นมา ถมทั้งนี้ เพื่อให้มันสม่ำเสมอ กับดินห้องน้ำแต่ตอนนี้ก็ เพียงแล้วพี่น้องทางห้องน้ำเนาะแต่ว่าทางบุญก็อยากให้มา เติมมาใส่หอดจุดหลักแดนเนาะพอดีกับหลักแดนซึ่งตัวนี้พี่น้องเลย เพราะว่ายังบ่เต็มปานใด อ่าตัวนี้จะเป็นหน้าบ้านเนาะ อ่า ความยาว ของเฮือนกะเก้า กว้างหกพี่น้องเลยเนาะ กวดลงมาอีกพี่น้องเลย เพราะว่าถ้าให้สูงเทิงบ่ได้เนาะน้ำมันใส่ลงมาใส่เฮือน เราต้องให้เฮือนเราสูงกว่า เนาะจุดที่เราจะปลูกเฮือนมันสูงกว่าเก่า อ่ะเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นมาฟอร์ดตั้งแต่เช้าๆเนาะตอนนี้ในเวลา เก้าโมงครึ่งเนาะทางมาบุญกะมาเบิ่งเวียกเบิ่งงาน ต่อ อ่า อ๋อ ใช้เวลาโดนเติบแล้วนะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาก่อนอื่นนะพี่น้องเด้อทางวุฒิสวรรค์กล่าวทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขสุขคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ย แดดมันร้อนพี่น้องเอ้ย อ่า หลังจากฝนฟ้าอากาศตกลงไป ตัวสูงเติบพี่น้องเอ้ยเนาะจาก ดินปกติ ได้อยู่ประมาณ เกือบ สี่สิบเซน เนาะ สูงขึ้นไป แต่บางเทิงมันยังยังสูงอยู่ต้องใช้เป็นฟอร์ดกวาดมา ทมทันเติม ในราคาฟอร์ดพี่น้องเนาะเพราะวนกะต่างซื้อดินเพิ่นเลย เนาะเพราะว่าดินเฮาบ่มีดินดินต้นต่ำถ้าเฮาสิฟอร์ดแต่ดินที่เฮาซื้อไปเนี่ยมันสิบ่พอ เนาะก็เลย ต่างซื้อดินเพิ่นอยู่เทิงมากวาดใส่ อ่ารวมเป็นสองล้านห้าพี่น้องเนาะฟอร์ดดินตอน อ่าดินตอนนี้ให้กับครอบครัวน้องนางน้อยเพิ่น สองล้านห้าก็ตกอยู่เงินบาทเนาะ ตกเป็นเงินบาทประมาณ สามพันเก้าร้อย พี่น้องเอ้ย สามพันเก้าร้อย บาท กวดลงมาอีก อึบอึบ อึบ อืม เบิ่งทางน้องนางน้อยก่อนเพิ่นไปสั่งอยู่เด้พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ <laughs> นั่งอยู่ห่มห้องน้ำอยู่เนาะ
โดยนั่ง
เออเอาสบายดีสบายดี
สบายด
สบายดีน้องนางอืม
ี ไปชัดช้าง
โดย อ่ะขอหนีบไม้แน่น้องชาย เอ เพิ่นมาฟอดแต่เช้าถูกป่ะ
โดย
อืมแต่จักโมง
ประมาณแปดโมง
ประมาณแปดโมงเนาะ อืม ไปได้ไหมตู้เห็นอยู่บ่
โดยบ่เห็นลูกเอ้ย
บ่เห็น โอ้ย
แต่เงินแต่เชิงรถนั่นแหละลูกเอ้ย
นี่เสียงรถเนาะ
โดย
อืม เสาเนี่ยบ่ละฟังใหม่เด้อจื้ออยู่บ่
จื้อ
อ่า กับบ้างนั่นกับบ้างข้างนั่นก็ฟังใหม่เด้อ จื้อมองอยู่ติ จื้อบอลเก่าอยู่บ่
จื้อ จื้อ
อ่า อ่าเป็นกวดลงมา ตรงนี้พี่น้อย ก็ปุ๊กปุ๊กบอลนี่เนาะ
มาตาม
หาบอลดินแก่นๆนั่นแหละพี่น้อยบอลดิน
จะมากันมา
เรือนหลังเก่าเรา มันเป็นดินแข็ง
หมออะไรเป็นเอง
อืม
เกิดตัวคือ
ไหนน้องน้อย ไปไหน อยู่ดีไม่แห้งอยู่ โอ้ยพี่น้องเลย อ่า เห็นรถใหญ่มาฟอร์ดหรอบ่ นะ งามบ่เพิ่นฟอร์ดแล้วงามอยู่บ่
โดย
มันบ่เป็นคุ้มแล้วเนาะ
โดย
อืม นี่เสียงรถหรอบ่เนาะบ่ได้ยินเห็นชับ
บ่ได้เห็นเลยเงินแต่เชียงรถนั่นแหละลูกเอ้ยบ่ได้เห็น
อืม อืม เวลาแม่ตู้พระเจ้าอะนะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตะกี้ตอนตาบ่เห็นหุ่งตะบิดน่ะเฮ็ดได้อยู่บ่ ตำแจ่วตำจูตำแจ่วได้อยู่บ่
บ่เป็นพอจะตามเฮ็ดกิน
อืมเจ้านี่ตำบ่ได้เลยเนาะ
ตามมาได้เลย
อ่าบ่เห็นหุ่งแล้วเนาะอาวุธก็สร้างเว้าพี่น้องเอ้ย
เห็นหงเออบ่ได้เห็นหงเลย เฮ็ดกินเฮ็ดหยังพอจะละเฮ็ดกินให้
อืม ผมก็สิฟอร์ดมาทางนี้ส่วนทางนั้นก็ป้าไว้ทางเพิ่นย่างเที่ยว อ่า เพราะว่ามันยังบ่เต็มตัวนี้เลยเนาะ ถือเอาเฮ็ดเฮือนมาหน้าบ้านเราต้องสูบน้ำเลย เอาพี่น้องลาวพี่
เดี๋ยวจะอายก็ได้
อ้าโธ่
ไอ้ขโมย
พอได้อยู่นี่แล้วมันเย็นพี่น้องเอ้ยโอ้
ได้คือหมวก
ร้อนหลาย
เธอเอาจะเอาหมวก
โอ้มันมีแล้วกะ
อันใช่หมวกไอ้มาอายเอา
พวกน้อยๆก็ เป็นดกอะไร
ก็ได้ก็จะอาย
จ้ะ
อืม
เลิกจากสถานเลย
เพิ่ม คือบางอันตึมซะเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่หมวกแหดบ่
โดย
ฮะ ฮอนแดดใส่หมวกกูนี่ โอ้ยคืองามซะเด้มื้อนี้เนาะ <laughs> กินข้าวแล้วบ่
โดย
กินข้าวกับหยัง
กับมีไว
มีไว้อีกแหละ
โดย
โอ้ยข้าวกินอยู่บ่ข้าวน่ะ กินแต่มีไว้บ่
โดย
อ้าวพี่น้องมาบ่ได้ก็มีแต่มีไว้ อ่า บ่กินข้าวกินน้ำซ้ำ เจ้ามิมากินข้าวกับหยังเจ้า อาหารแบบใด
มากิน มากินข้าวกับซีน
อยากกินข้าวกับซีน
โดย
อืมแต่ว่าบ่มีอาหารเนาะ
โดย
อ๋อมื้อหน้าเด้อบ่าวซื้อมาให้เด้อ
โดย
อืม ซีนหยังเจ้าอยากกินซีนหยัง
ชิ้นหมู
ซีนโม่ <laughs> อ่า สูงกว่าเก่าอยู่เนาะบัดนี้เนาะ
โดย
วันนี้ได้บัดนี้เด้อ กวดมาใช้ตัวนี้เด้อ ใช้ตัวนี้ละ อีกจักหน่อยหนึ่งก็ได้ละพี่น้อย เพราะว่าคอสิแพงสองล้านห้าซ้ำนี่นี่ เอ่อ เขาขอซื้อจากดินเพิ่นเนาะเอามาถมหมองดินเขาซื้อ มันเลยให้แพงแต่สำหรับบุญน่ะเขาว่าปรับดินซ้ำนี่นี่ประมาณล้านหนึ่งน่ะโอเคเนาะแต่นี่เขาต่างซื้อ หรือว่าล้านห้าเนาะ ถ้าปรับดินล้านล้านหนึ่งจะถูกไป ประมาณล้านห้าแต่เขาขอซื้อดินเราอีก มาถมให้เลย เอ๊บ เอ้ย เยี่ยม ดีใจบ่จะได้เฮือนใหม่ล่ะ
โดยดีใจ
อืม แล้วจากปรับหน้าดินพี่น้องไอ้เนาะบุญกะสิสั่งเสามาเลย นอนหลักสิให้สร้างเอาเบิ่ง คำนวณ อ่า เหล็กหลาและพี่น้องเอ้ยเนาะ อุปกรณ์ก่อสร้าง ให้ทางช่างเพิ่นมาคำนวณเบิ่งแล้วก็สิสั่งเข้ามาเลย เริ่มทำการก่อสร้างเลยอย่าง รวดเร็ว อ่าเพราะว่ายามนี้ฤดูฝนพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้วก็ บ่แม่นของง่ายเนาะ เทื่อกำลังเฮ็ดอยู่บัดฝน ตกอีกก็เฮ็ดบ่ได้อีกพี่น้องเอ้ย เพื่อนก็สิเริ่มตั้งแต่หม้องนี้ไปเนาะ หน้าเรือนสิประมาณเสมอกับห้องน้ำ
ละโอ
ไปเลย สวัสดีพ่อ
ดี
เออ <laughs> เฮ้ยไรคักอยู่บ่ คักอยู่บ่หน้าดินนี่ งามอยู่บ่ ออบ่
อ๋อ
ออเนาะ เออ เอาลือเอาลือ <laughs> เออ กินข้าวแล้วบ่ กินกับหยัง
เป็นมัก การ
เขาบอกภาษาลาวบ่ บ่ค่อยเก่งบ่ค่อยเป็น
ที่เดินเดินกี่ละคนกี่ให้กี่กี่เดิน
เพิ่นให้บ่
ก็กี่กี่
ไผให้
กี่คนกี่คน ให้ให้ ให้ให้ หมดกี่กี่
เพิ่นให้บ่
เออ
เพิ่นให้บ่ให้เอาดินเพิ่นบ่
เออคนกี่ให้
อืม เพิ่นให้มาเอาดินบ่ อันนี้ให้ก็ให้รถฟอร์ดหมดแล้ว
เออเออเจ้า รถนี่ให้
โอ้ยว่าผมเข้าใจพี่น้องนะครับประตูเพิ่น พูดแต่ว่าให้ให้จะให้แบบไร เดี๋ยวไปถามทำเป็นตู้เพิ่นกันแล้วกันเนาะ เพราะว่าเฮาเนี่ยเฮาก็อยู่กับเจ้าของรถเพิ่นนะพี่น้องเนาะเจ้าของรถก็คือเจ้าของดินในตอนนี้เนาะ เพิ่นก็มีหน้าที่สิเอาดินตอนใดเนาะ อ่าสิเอาดินหม้องใดมาให้ผมบ่นี่ก็สุดแล้วแต่เพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่นสิมาให้ทางประตูนี่ก็บ่ได้ โอ้ ถามทางประตูก่อน มันคักปานนี้ เอาพี่นั่นล่ะ มาแม่เห็นไหม เอาวนอยู่ถามแน่นิดนึง นางไก่แม่เด้อ
รู้นะรู้ใช่ละ
อืมบ่แม่ตู้เพิ่นว่าพอเห็นประตูว่าพ่อว่า
โดย
อ่าเจ้าของดินที่เฮาเอามาบ่หันเพิ่นให้บ่
ใช่แล้วปะ
เอาดินโพนที่เฮากวดมาใส่นี่เพิ่นให้บ่
บอกเขาได้ให้เขาให้ลูก
ฮะ
เขาให้แล้ว
อ๋อ
ได้ลูกลาวนั่งยืนอยู่พีหันตีนหัน ให้เอาดินโพนหันแหละให้ทมอยู่พี
เออ
เจ้าของให้แล้ว
โอ้ยพี่น้องเนาะ
<laughs>
ขอบคุญค่อยฟังประตูว่าให้ให้
หมอเรามาเข้าใจพอจะมาเข้าใจลูก
อืมเพิ่นบ่ได้ให้
<laughs> เขาให้
เออเขาให้
ให้แล้วเออให้มันมาให้ให้
บ่แม่นให้เนาะให้ขอบคุญฟังบ่ชัดเองว่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น่ะพอจะมาเข้าใจ
อืม
เดี๋ยวจะของเด่นวาวหันโอ้ยคันจะไปพอเด่นเนี่ยเอาเด่นโพนหันไปทมอยู่พี่
เออแม่นๆเพราะว่าเราตกลงกับเพิ่นแหละ อึบ อึบ มันโลมเนาะอยู่หันเนาะ
ท่อน้ำเข้าหมดเลยแตกหมด
ดีแล้วฟอร์ดฟอร์ดจะมาดินมาทหารกับมันก็งามเลยเด้บัดนี้เนาะ
<laughs> อ่าเลย
มีทางเที่ยวเลย ท่อน้ำบ่น้อง นะ
ท่อน้ำท่อน้ำก็แตกท่อน้ำพ่นลังนั้นนั่น
เออ แตกบ่
แตกหมดเลยท่อน้ำ
ให้แต่ซื้อมาใส่ใหม่เนาะ อันนี้บ่มันแตกตัวนี้บ่
นี่จะแจกคือ
อืม ท่อน้ำไม่ใช้มาที่คุณบ่
บาสุกลักมาเย
เอามาที่พี่
แต่สุกลัก แต่กำลังตัว
แตกหมดเลย
เคย
เออให้กินได้บาทนี่ ฮะ เพิ่นว่าได้เฮ็ดท่อน้ำบ่แตกเพิ่นว่าได้
เฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่เพิ่นบ่
พอหัดไม้
เฮ็ดใหม่เพิ่นบ่
หัดไม้และทอหันเขาว่าชื่อไม้
ซื้อใหม่เพิ่นแม่นบ่
โดย
อืม เออซื้อมีแต่ฝากน้องโอเด้อ ฝากซื้อมาเฮ็ดให้เพิ่นเด้อ อ่า แตกจากกันจากหลังคาเฮือน
แกะกำลังจะตัวแอลแต่
จักจักจักครอบครัว
ก็มีเดือนหน้าปะปะแต่
นี่ไม่ใช่เสียหรือว่าไอ้
ครอบครัวเดียวบ่ อ่า อืมอืม
มันแต่มามาเอาเดือดก่อน
อืม
เงือกเนี่ยแต่
เพียงตะม่อมบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะทางเฮือนได้สบายบาดนี้ อ่า เห็นบ่ โอเคเนาะ คักบาดนี้เนาะ ทางกับเฮือนก็สบายบาดนี้เนาะ
ไอโอ
<laughs>
ไอโอที่มันฉันชอบตั้งแต่มันง่ายเลยแหละตั้งแต่โอ
อ่า อืม
จะบอกให้ชวนมาเอาช่างเจ็ดเบาใหม่
เฮ็ดทางกับเพื่อนเนาะ เดี๋ยวมองหนังเขาได้เนาะพอดี อ้อม ฮะ
เรียกปรับเราคือไปเลยนโยไปปรับเราคือไปตะบกปรับไปนโย
สัมภาษณ์เล่าเนี่ยบ่ <laughs> โอ้เฮือนเราเรามึงใหญ่พี่น้องเลยเนาะ
เนาะมั้ง
อ่าเรียบร้อยเนาะเพียงตะม่อมทางกับเพื่อนสบาย
ฮะเนาะเรียกปรับเราแล้วก็
อ่า
นี่ไปเถอะระปองใช่กูเตะตาราเราอะไรกี่ล่ะ เชิญเลยอันนี้ก็เลยนะกี่เทตา
อืม
Thế anh lừa lừa là nãy mà lừa là bò gần
กิตานาเทตานาเลเวียงมันเด้
อืม อืมอืมอืม
cái váy à tạ mâm
กี่เลือกกี่แกเว้ยลือเรื่องนั่นน่ะ
คักแล้วเนาะเจ้าของดินก็มีรถตัวเองเลย
là tạ thọ châm thọ đào ai và còn
สบาย เอ้า สวัสดีพ่อน้องแอนพี่น้องเอ้ยเป็นจังได
นี่ก็เฮา
ซื้ออยู่ซื้อยาให้ลูกสาวแล้วบ่
สั่งแล้ว
สั่งแล้วเนาะ
ไปนำก็ได้นำไปเอาช่วยจะ bao ไปนำก็ได้
อ่า อืมอืมอืม อ่า
เมื่อแต่
นำไปไปเจอปะ
อืมอืม
เออ
อ่าเบิ่งบนฟอร์ดดินถือว่าโอเคแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยนะเหลือแต่
พออยู่เนาะดินเนาะ
แม่นพอแล้วซำนี้ ผู้ดีงามอืม
nó liệp là bữa là phải phải này nó nhô bị ở ít là đại cái đẹp là phải ta bao là dâu cái
มาเดี๋ยวจ่ายเงินค่าสะอันนี้เพิ่นก่อน
ờ phải khao hà
ฝากพอจับกล้องให้แหน่อ่า
ông phải khao hái cái này tiết khao hài
จ่ายรถ เงินค่ารถฟอร์ดก่อนพี่น้องเอ้ยพอแล้วก็ล้านหาบ่
có anh đào nài
<laughs>
phải là bà khai ใจ
เออ เอาบึกใหญ่รถนี่
หักแล้วมักแล้ว
มักเนื้อน้อยๆเนาะเอาอ่า สองล้านห้าพี่น้องเอ้ย
น่าไปน่ะเอาไปบันทออันอันอันมันยาว
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่รุดบ่ลุยเนาะ
โอ้
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยฮะขอบใจขอบใจ
ขอบใจขอบใจใจคือกันเด้อ
อ่า ขอบใจคือกันเนาะมีแต่ขั้นตอนต่อไปก็สิสั่งเป็นพวกเสามาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพร้อมเสาพร้อมอุปกรณ์ก่อสร้างสร้างมาเบิ่งเลยให้มันแล้วว่องไวเนาะ <laughs> ไปซะโอเคพี่น้องไอ้บุญกลับไปทางอื่นก่อนไปเบิ่งทางสร้างทางหยังอีกก่อนขอบใจพอน้องแอนหลายๆ
ขอบใจ
อ่าอ่าอ่า
ปลอดภัย
โดยโดยโดย
อยู่ดีมีแฮง
โดย ไปทางอื่นก่อนเวียกยังหลายอยู่
อันนั้นคือปลาหลวง
อ่า ไปเบิ่งสร้างนำแหน่เบิ่งเบิ่งเสานำแหน่พี่น้องเอ้ยเด้อทางนาบ่าวไปก่อนเด้อนี่บ่
โดย
อ่าไปทางอื่นก่อนเด้อผู้ขนมอยู่ผู้จังหน่อยไปเอาเนาะ
โดย
เออเอาฝากขอบใจลุงชาลีเซ้งนะไว้
เออเอ้าขอบใจ
ขอบใจลุงนะ
เอ้า
ขอบใจเด้อลุงเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อมาช่วยหลาน ซื้อดินให้หลาน ขอบใจหลายๆเด้อ
ลุงหยัง
ลุงสลีเซ็ง
เออลุงชาลีเซ้งเออขอบใจลุงหลายๆเด้อให้ลุงเซาไวๆเด้อเป็นไข้เป็นหนาวก็เด้อ
ใจหลายๆเด้อ
อืม อืม
ให้เซาไข้เด้อ
อืมอืมอืมไปซะเนาะลุงไปก่อนเด้อพาป่ามาเอามาเอาขนมนอนบ่าวมา
โดย
เด้อพอเด้อลูกลูกไปทางอื่นก่อนเด้อ
ขอบใจหลายๆ
โดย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 อยู่ดีไปแห้ง ไปหาเบิ่งเสาเฮือนก่อน อ่าเด้อน้องโอเด้อ เมื่อก่อนเด้อ ไปทางเบิ่งเสาเฮือนเสาซ่านก่อนเบิ่งสร้างอีกก่อน อ่าเด้อแม่เด้อเมื่อก่อนเด้อ เออไปหาเบิ่งเสาเฮือนเสาซ่านก่อน อืมอืมอืม อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่า อ่าเรียบร้อยเนาะ อ่า ฮะ ขนม อืม บายเด้อบ๊ายบายเด้อ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ พระชาโอเคพี่น้องเอ้ยบุญก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงสำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มาเบิ่งทางรถฟอร์ดเพิ่นมาฟอร์ดดินเนาะ ปรับหน้าดินให้มันสวยมันงามเพื่อ เอ่อ ทางเฮือนทางซ่านให้ทางครอบครัวน้องนางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะขั้นตอนต่อไปคือสั่งเสามาละบาดนี้พี่น้องก่อนเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยบุญกาก่อนอื่นเนาะขอขอบคุณขอบคุณ ขอบมุกขอบใจเด้อเนาะทางอ้ายชาลีเชงอยู่ทางต่างประเทศเด้อเนาะอ่าตอนนี้น้องกำลังดำเนินการ ดำเนินการต่อเนื่องเนาะ อ่าเพื่อให้ ให้มันรวดเร็วทันใจเนาะจะได้กับผลบุญที่อ้ายเฮ็ดมาเด้อเนาะกุศลที่อ้ายเฮ็ดมาขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงให้สุขกายสบายใจ เนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้อ้ายสิ่งนั้นสิ่งสำคัญขอให้อ้ายเศร้าในโลกที่อ้ายเป็นเด้อเนาะขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงเนาะขอให้อ้าย เอ่อ หายวันหายคืนเนาะ ที่อ้ายเจ็บปวดในตอนนี้ก็บ่อยากให้เจ็บให้ปวดและอยากให้อ้ายหายซะเนาะ โดย ไปซะโอเคขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเอาบุญขอลาก่อนเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ สบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อไปบ๊ายบาย